คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
พี่โบยะ เดี๋ยวกลับไปรอที่สำนักงานแล้วก็ส่งโลให้ผมหน่อยนะพี่
ครับคุณหนู ได้ครับคุณหนู
โอเคโอเค
โอเค
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็วเต็ม
เออ ท่าน
ท่านบาดเจ็บอยู่เร็ว
ท่านครับ
ไปเขาน่าจะบาดเจ็บสลบอยู่เอาเขาขึ้นรถเลย คุณลินดาเดี๋ยวคุณจะได้คุยตามที่คุณต้องการนะ
คุณตำรวจคะ
เขาว่าไงคะ
นานะไปด้วยค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขึ้นมาเลยค่ะคุณนานะ
บาย
ตามมาครับตามมาครับทุกคน
เดี๋ยวมันต้องทยอยกินเนาะ แต่ผมว่าผมกดกินน้ำแล้วเดี๋ยวไปยืนกินที่บ้านอีกรอบนึง เสียงโบยะเปลี่ยนไปเปล่ามันเป็นระบบเสียงแบบใหม่แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ
เวลาคุยบอกข้อมูลเขาเหมือนที่บอกกับคุณใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขารับปากว่าเขาจะช่วยได้งั้นเดี๋ยวเขาจัดการครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการให้
ได้เลยค่ะ
แต่เมื่อกี้รัฐมนตรีน่าจะเป็นลมบาดเจ็บอะ
เดี๋ยวเราไปรอท่านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวคุณลงก่อนเลย
มีใครตามหมอหรือยัง
โอ้โหชุดใหญ่เลยวะ นะ ไม่ขออะไรเลยขออย่างหนึ่งได้ไหม ดูแลคุณลินดาให้หน่อยเดี๋ยวขอไปดูรัฐมนตรีก่อน
ว่าไง
ฝากเขาพาไปด้านหน้าบ้าน โอ้ย ผมต้องเอารถไป standby รอเนี่ย
ใครตามหมอหรือยัง
เรียกแพทย์มาด้วย
มีใครเป็นหมอไหม เอาเป็นว่าให้เขาฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วกันแล้วส่วนตรงเนี้ยผบ.เดี๋ยวผมให้คุณลินดาไปยืนคุยกับเขาแล้วก็ผบ.ก็คอยฟังแล้วกัน
ได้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 
โอเคระวังด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราดูรอบๆแล้วกัน
เช้า
ว่าไง
มาส่วนตัวนั่นเลยดิสามคนเราอะ
ได้ แต่แป๊บนึงนะคุณเรเน่ครับ
ว่าไงคะ
ผมฝากงานหนึ่งพาคุณลินดาคาร์เตอร์เนี่ยไปคุยกับท่านรัฐมนตรีให้หน่อย แล้วก็ผมจะรอคำตอบอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ได้ค่ะ
โอเคทำใจไม่ได้
เชา
ว่าไง
ศพ ศพสองคนนั้นอ่ะ กูจัดการเรียบร้อยแล้วนะ
ตามมาเลยค่ะ
แต่
โอเค
เออ
แต่ข้อมือทั้งสองมันอ่ะ มันมีสัญลักษณ์แปลกๆด้วยอ่ะ
สัญลักษณ์แปลกๆคืออะไร
มึงถ่ายรูปไปไหม
ไม่ได้ถ่ายไว้
มึงเห็นว่ากูดูบุหรี่สองตัวไหม
ตัวเดียว
ตอนนี้
สอง
รัฐมนตรีรู้สึกโอเคขึ้นแล้วนะ
โอเคผมไม่อยากให้เขา private กับคุณลินดาแค่สองคนน่ะยังไงให้ผบคุมแล้วกันบอกคนอื่นออกไป
โอเค ได้ได้ได้
โอ้ว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วชวลิต
อหลิว งาน ยังไงมันก็ต้องมีแบบนี้เราทำงานบริการมามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตลอด
ใช่
เข้าใจไหม
ยังไงมึงก็ต้องทำ
อย่าซีเรียส
เออ อย่าซีเรียส
หลิวเหรอ
เฮ้ย ผมบอกอย่าชักปืนต่อหน้าผมไงเคนโด
ก็แค่ป้องกันคน คนเฉยๆ
เก็บ
ไอ้ชวลิต
โอเค
ยังไงก็
กูเห็นมันมองเรามาต้องเป็นนาทีสองนาทีแล้วนะเว้ย
เรื่องเนี้ยผม ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่นะครับ
แล้วมันชักปืนด้วย
ผู้กองเรเน่
ว่าไงคะ
ก็ไอ้สองคนนั้นนะ
ตามชวลิตมาให้ผมหน่อย
โอเคค่ะ
โอเค
คุณชาวเลตเชิญเข้าไปได้มาเลยละ
ครับพร้อมครับ
อ่า ชวลิต
ว่าไง
คือตอนเนี้ย ท่านรัฐมนตรีเนี่ยจะพาคุณลินดาเนี่ย ไปพบกับรัชทายาท แต
หืม่ เจ้าชายที่มาประเทศเราอะนะ
ใช่แล้ว แต่คือตอนเนี้ยผบ กับ ลูกน้องผบเนี่ย คิดว่า
อ่า
จะไม่รับช่วงต่อตรงนี้
อ้าว
คือผบไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับ การ คุ้มกันหรือว่า
เดี๋ยวขอเป็นคุยส่วนตัวนะคะ
เรื่องตรงเนี้ยผบไม่ยุ่งดีกว่าผบไม่อยากยุ่งอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยชวลิตเข้าใจผบใช่ไหม
เอ้ย แล้วผบก็ไม่ดูแลคุณ
ก็ชวลิตเป็นคนพาเข้ามาชวลิตก็ดูแลเขาละกัน
คุณลินดา
แล้วแบบนี้ไม่มีใครคุ้มกันดิฉันเลยเหรอคะ
ผมไม่อยากรับผิดชอบอะ แล้วแต่ละกัน คุณลินดา
ครับ
อาหลิวมานี่
ว่าไง เอา
คุณลินดาคือเขาจะพาคุณไปพบรัชทายาทเพื่อคุยเรื่องไอ้3472อะไรนี้ใช่ไหม
คะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณใครมีใครคุ้มกันคุณอ่ะ
ไม่มีใครคุ้มกันดิฉันเลยค่ะ
คุณมีตังค์ปะเนี่ยคุณ
เฮ้ย
จะจ้างผมไหมล่ะ
ไม่ค่อย
เช้า
ไม่มีเลยค่ะ
เชา
ว่าไง
ว่า หรืออย่ารับงานนี่เลย
แต่เขากำลังเดือดร้อนนะ
แต่ฉันเดือดร้อนมากๆเลยนะคะ
เอางี้แล้วกันหลิว เราทำงานนี้ให้จบ เราคุ้มกันเขาพาไปหารัชทายาท ดังนั้นก็ เดี๋ยวเรากลับไปหาพวก PE ก่อนประชุมแผน ไปกลับออฟฟิศ คุณตามผมมาแล้วกันแต่อยากให้เห็นนะว่าคุณหลอกลวงอ่ะหลิวมึงฟังกูนะ
ได้ค่ะ
เฮดิสฟังนะ
อือฮึ
เออ
ที่ช่วยเนี่ย เพราะกูอยากรู้เรื่อง3472กูอยากรู้จริงๆและกูรำคาญมากไอ้คำเนี้ย ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงมันจะขนาดไหน
ก็ทำให้วัวเป็นแบบนี้ได้ไง
เอ้ย มันก็เป็นห่วงมึงอะแหละ
ยังไงต้องขอบคุณคุณชวลิตมากนะคะ
ได้ครับแต่ยังไงคุณก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งผมแล้วกันผมจะพาคุณไปดังนั้น คุณต้องบอกทุกอย่างให้ผมรู้เพราะพวกผมต้องการรายละเอียดทั้งหมด ที่เกิดขึ้นถ้าเกิดคุณไม่บอกผมตรงๆคุณบิดไปบิดมาหรือคุณเบี่ยงเบนไปเบี่ยงเบนมา ผมบอกเลยนะครับว่าผมพร้อมจะยิงคุณนะฮะ
ได้ค่ะดิฉันจะบอกทุกอย่างที่ดิฉัน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมพาไปเจอชุดคุ้มกันของผมก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
งั้นมานี่ก่อนผมขอคุยกับลูกน้องผมก่อนแล้วกันเชิญโอเคเดี๋ยวพวกคุณผมฝาก
ได้ค่ะ
ดูผู้หญิงคนนี้หน่อยว่าเขาพกอาวุธหรือว่ามีของอันตรายไหมทุกคนงานนี้เราจะรับไหมเราต้องคุ้มกันคุณลินดาคาร์เตอร์ ไปพบรัชทายาทเพื่อที่ให้เขาสะสางเรื่องที่เกิดขึ้นของเขา
ได้ครับคุณหนู
เอาไงเฮดิส
แล้วแต่มึงอะ
เอาเถอะโอเคงั้นเราจัดรถแล้วกันเตรียมปืนให้พร้อมเตรียมอาวุธให้พร้อม สถานที่อยู่ที่ไหนอาหลิวเช็ค
สถานที่ที่โอเช็คนะถ้าที่โอเช็คดู อยู่ในที่ทะเลทรายเป็นปราสาท
โอเคปราสาทของ รัชทายาทไปงั้นเคลื่อนพล
โอเคครับไปพวกเรา
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ช่วย
คุณลินดาไปนั่งรถตรงนู้นเลยครับ
เฮ้ย
อาหลิว ขับ
ชาวฮิดิต
คันของชวลิตเลย
ใช่ ฮิดิตชาว
เออ
ว่าไง
อย่าไว้ใจผู้หญิงคนนั้น
เอาให้มันถึงที่สุดเถอะ
พี่บุยะพร้อมนะครับทุกคนพร้อมนะ
โอเคขบวนพร้อมเดินทางไปปราสาท เจ้าชาย ตามสโคปงานนะบอกแคมปิ้งนี่ไงนี่ไง
นี่ เดี๋ยวว่าจอดรถตรงนี้ฮะ
โอเค
ดูรถดิ
โห
วาร์ปเชีย โอเคคุณลินดาเดี๋ยวเชิญพบกับรัชทายาทเลยครับ
รัชทายาทอย่างผมอยู่แล้วอะ
ที่จะต้องใช้ชีวิตที่มันสะดวกสบายแล้วไม่ต้องไป
4 3 2 เริ่ม
มีปัญหาอะไรกับในเมืองที่มันวุ่นวายนะ
สวัสดีค่ะเจ้าหญิงไนรี่
สวัสดีค่ะ
ดี
อืม
พอดีว่าดิฉันนะคะเป็น
ผมก็อยากใช้ชีวิตอย่างนี้บ้าง
อืม
ตัวแทนนะคะจากฟรีไลท์มีนะคะจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์เจ้าหญิงหน่อยได้ไหมคะ
ผมว่าคุณทำงานมาเหนื่อยมากแล้วนะ คุณอาจจะมาพักผ่อนที่นี่บ้างก็ได้นะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ทราบว่า
ถ้าคุณเจอผมอย่างนี้ผมก็โอเค
ดิฉันขออนุญาตแอบถามนิดนึง
จะหาว่าง
เขาสัมภาษณ์อะไรกันวะได้ยินทุกคน
ได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงปะ
ในฐานะที่เรารู้จักกันมานานก็
ไม่ทราบว่ากำไลข้อมือค่ะของเจ้าหญิงอะค่ะคุณนะคะคุณอานันต์นะคะ
ผมรู้สึกยินดีอยู่แล้วระดับ ท่านรัฐมนตรีกระทรวง
เป็นกำไล
เสียง
กำไล
การ
ที่หา
เบามาก
ต่างประเทศมาเยี่ยมทั้งทีนะ
ยากมากเลยใช่ไหมคะเป็นอัญมณีที่ล้ำค่ามากแล้วก็
แต่เดี๋ยว
กำไลอันนี้ใช่ไหมคะ
ว่างๆผมให้
กำไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เลขานัด
แป๊บนึงนะขอผม
มาทานข้าว
หายากมาก
ฟังสัมภาษณ์ก่อน
ได้เลยท่าน
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ยังไง
หายากมากเลยค่ะ อันนี้เป็นกำไลที่มาจากเจ้าชายโอมาค่ะ
ต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะได้ กินมื้อเดียวกันกินข้าวกันนะ
อ๋อแล้วไม่ทราบว่าดิฉันได้ยินเหมือนข่าว
เสียงคนอื่นมันเข้าใช่ไหม
เขาคงสัมภาษณ์
กระซิบมาค่ะว่ากำไลเนี้ยมีแบบ
ว่าที่ภรรยาของฉัน
อายุนี่เป็นพันๆปีหมื่นๆปีเลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะคือมันมีตำนานมาจากเทพลาค่ะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าหามาได้ยังไงเพราะว่าเจ้าชายเป็นคนหามาให้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วมันมูลค่าของกำไลอันเนี้ยค่ะมันมีมูลค่าแพงมากเลยใช่ไหมคะเจ้าหญิง
กำไรเหรอ เสียงเบามากอะเนาะ สองบ
ในส่วนนี้ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันฉันคิดว่ามูลค่าคือตีไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โฮ
อืม
แล้วไม่ทราบว่าเจ้าหญิงกับเจ้าชายจะมีงานมงคลสมรส
นักข่าวเสียงเบาเนาะ
เมื่อไหร่คะ
เขาถามว่าแต่งงานเมื่อไหร่
อืม ตรงนี้ก็อีกไม่นานเกินรอนะเพราะตอนนี้เราก็ได้เตรียมพิธีกันอยู่แล้วใช่ไหมเจ้าหญิงนารี
เฉพาะเสียงนักข่าว
ใช่แล้วค่ะตกลงไว้แล้วเดี๋ยวไว้ว่า
เจ้าหญิงไนลี่
ถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเลยค่ะ
ใส่เสื้อแล้วมันจะบั๊กครับเลยไม่ได้ใส่
ขอบ ขอบพระทัยมากเลยเพคะโอ้แต่ว่าที่กำไลของเจ้าหญิงนี่วิบวับวิบวับมากเลยนะคะเนี่ย
สวยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะไม่ทราบว่า
สวยเหมือนคนใส่นั่นแหละครับ
อืม
อุ๊ยแล้วเจ้าชายไปเอามาได้ไงคะเนี่ยกำไลอันเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวปักค่อยปรับเหมือนเดิมเนาะ
ก็ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมเคยเดินทางไปที่แถวแถว อียิปต์อะนะแล้วรู้สึกว่าเจ้าหญิงเนี่ยเขาเป็นคนที่ ได้รับพรจากเทพราผมก็เลยลองค้นหาสิ่งที่มันมีค่าแล้วก็ได้รับพลังจากเทพราผมก็เลยเจอกำไลชิ้นนี้แหละ
ชอบแก้วน้ำเหรอ อืม
เลยเอามาเป็นของขวัญวันแต่งงานของเรานะ
อืม
เจ้าชายครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ถ้าสะดวกแล้วผมขอคุยด้วยหน่อยครับ
เออได้ครับ
ผบ.อดัมอยู่ไหนครับ
โอเคค่ะยังไงขอบคุณมากนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้
โอเคเฮดิสคุมไปด้วย
โอเค ถ้างั้นเจ้าหญิงนารีงั้นเดี๋ยวผมขอตัวสักแป๊บหนึ่งนะ
มา คุณลินดาครับเชิญครับเชิญผบ.ครับ สวัสดีครับผมอาจจะแต่งตัวไม่สุภาพนะพอดีผมมีปัญหาเรื่องการใส่เสื้อนิดหน่อยอ่ะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก
พอดี ผมรบกวนทุกคนเสียงดังหน่อยละกันพอดีว่าคุณ ลินดาคาร์เตอร์เนี่ยเขา ได้รับคำสั่งจากรัฐมนตรีถูกไหมครับผบ.
ใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง3472แล้วคือรัฐมนตรีเนี่ยเขาให้คุณลินดาเนี่ยมาคุยกับรัชทายาทเรื่องเกี่ยวกับการกำจัดคุณลองเล่าเขาฟังแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคุณ
อืม
ได้ได้ค่ะ
ไหนลองว่ามาสิ
ก็สามีของดิฉันนะคะ เขาเป็นนาวิกโยธินนะคะแล้วเขาไปทำงาน ให้กับ3472แล้วเขาเสียชีวิต แต่ว่าดิฉันไม่ทราบสาเหตุว่าเขาตายเขาเสียชีวิตเพราะอะไรอะค่ะ ก็เลยอยากให้ท่านช่วยรื้อฟื้นคดีขึ้นมาให้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสามีของดิฉันนะคะ
ผมไม่ค้างนะ
อืม เอาจริงเรื่องนี้มันก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของผมนะ ผมคิดว่า
ยัง
มันน่าจะช่วยได้แหละไม่น่าจะมีปัญหาหรอก
ยังไงรบกวนท่านด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีคิดซะว่าผมช่วยเหลือ ประชาชนคนหนึ่งแล้วกัน
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้ผมจัดการให้คุณไม่ต้องห่วงนะ
โอเค
แล้วดิฉันจะรอนะคะ
คุณรอรับข่าวดีได้เลย
ขอบคุณมากๆค่ะ
งั้นผบแสดงว่าเดี๋ยวรัฐมนตรีมาเขาจะช่วยคุยใช่ไหม
ใช่แล้วชวลิต
ขอบคุณครับดังนั้นคุณลินดาคุณรอตรงนี้แหละเดี๋ยวได้ข่าวอะไรเดี๋ยวผมช่วยจัดการให้
ได้ค่ะ
ยังไงผมรับงานคุณมาแล้วยังไงผมต้องทำให้มันครบทุกอย่างอะ
โอเค อืมงั้นคุณชวลิต ผมมีเรื่องอะไรที่จะคุยกับคุณหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวขอเชิญมาทางนี้หน่อย
คุณชวลิตคะ
ว่าไง
ดิฉันขอขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับไม่ต้องห่วง
ค่ะ
เจ้าชาย
โอเค
ครับ
เขา
จะดีเหรอครับท่าน
มันก็คิดซะว่ามันเป็นหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนนะ
ก็คือตอนนี้เขาย
ฉันก็
อมช่วยลินดาคาร์เตอร์
พอมีแนวทางของฉันอยู่อะก็เลยเรียกพวกแกมาคุยเลย
คนเยอะมาก ที่นี่เจริญขึ้นเยอะเลยนะครับตั้งแต่คุณเข้ามาสร้าง โครงการแล้วก็วังที่เนี่ย
ใช่แล้วล่ะฉันคิดว่าประชาชนแถบนี้น่ะควรที่จะได้รับอารยธรรมอะไรที่มันเจริญรุ่งเรืองบ้างนะ ฉันก็เลยคิดว่าการที่มาสร้างเมืองตรงนี้มันคงน่าจะช่วยได้เยอะ
โอเค
ผมว่าเราคุยกันในรถดีกว่าไหมครับ
โอเค
โอเค
นี่มันรับขนาดนี้เหรอก็คุณรับงานแล้วคุณจะมีอะไรรับไปมากกว่านี้อีกเหรอ
มันมีเรื่องสำคัญที่จะต้อง คุยกับแกโดยตรงกับชวลิต
โอเคเชิญรัชทายาทบอกมาเลยว่าต้องการอะไร
คุณชวลิต ตอนนี้นะ ผมคิดว่า ผมมีบางอย่างที่คุณน่าจะทำได้นะ ผมมีแผนซ้อนแผนบางอย่าง ที่จะช่วยให้เมืองฟรีไลท์เนี่ย มันสามารถรอดไปได้แล้วก็จะช่วยจำกัดกำจัดพวก3472อะไรนั่นด้วยนะ
โอเค
เพียงแค่คุณเนี่ย ต้องฆ่ารัฐมนตรีซะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนเขากำลังจะมาคุยงานกับคุณแล้วคุณจะให้ผมฆ่าเขาคุณคิดอะไรอยู่
มันเป็น กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำอะชวลิต มันคือสิ่งที่ผมพูดไปก็คือ คุณควรจะกำจัดรัฐมนตรีซะเพราะว่ามันเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับพวก3472อ่ะ
เออ
และนี่ก็เป็นโอกาสอันดีนะ ที่แกจะทำได้เพราะหลังจากนี้ฉันไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหม และมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล ที่ฉันต้องนัดมันมาวันนี้ด้วย
แล้วผมทำไมต้องเป็นผมอ่ะคือ แล้วผมถ้าผมฆ่าไปผมก็ติดคุกดิ คุณคิดอะไร
ชาวลิตฟังผบนะ
ว่ามา
ถ้าชวลิตไม่ทำคนที่จะทำอ่ะ คือใครรู้ไหม
ใคร
ก็คือมิวไง
เฮ้ย
ถ้าเป็นมิวทำ มิวก็จะโดนไปด้วย
เออ
ก็ลองคิดดูชวลิต
แล้ว
คุณชวลิต
เออครับ
ผมเสนอให้อย่างนี้ดีกว่า
ว่ามา
คุณเนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ผมรู้ว่าเรื่องแค่เนี้ยมันไม่ยากหรอกกับการที่แค่ กำจัดใครสักคนหนึ่งที่มันมีปัญหากับเมืองของเราอะ แล้วผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องห่วงเลยนะ
อ่า
เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะสาวมาถึงคุณน่ะ ผมเคลียร์ให้หมดได้ คุณ คุณไม่ต้องห่วงได้เลย
หมายความว่าถ้าเกิดผมจัดการเรียบร้อยพวกคุณจะจัดการเคลียร์ทุกอย่างให้ผมใช่ไหม
ใช่คุณไม่ต้องห่วงเลยไม่มีใครรู้แน่นอนว่าคุณทำ เพราะผมเป็นถึงรัชทายาทผมมีอำนาจมากพอ
เรื่องเนี้ยมีแค่เราเท่านั้นที่รู้
สามคน
นั่นแหละ คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงให้คุณมาคุยกันที่นี่ไง
โอเคแล้วผมต้องทำยังไงบ้าง ก็คือวางแผนฆ่าเขากำลังจะมาให้ผมวางแผนฆ่าถูกไหม
ใช่ ถูกต้องแค่นั้นเองมันไม่ยากหรอกใช่ไหมชวลิต
แต่ตอนนี้ ชวลิตต้องให้พวกของชวลิตกลับไปก่อน
โอเค ได้งั้น
อืม
ผมทำแล้วคุณมั่นใจนะว่าถ้าผมทำแล้วทุกอย่างจบนะ
มันจบแน่นอนชวลิตเชื่อผมสิ
ดัง โอเคงั้นดูแลผมด้วย
ไม่มีปัญหาที่นี่เมืองของผม
งั้นผมจะวางแผนคือผมจะลอบฆ่าแล้วกัน
ได้คุณจะทำด้วยวิธีไหนก็ตามอะแต่ว่าเอาเป็นว่า อย่างที่บอกคุณไม่ต้องห่วงหรอกที่เหลือผมจัดการให้เอง
โอเค
ตามนั้นนะชวลิต
ได้ครับ
ขอให้คุณโชคดี
ไปช่วยใจเรา
เฮ้ยมีเรื่องอะไร
พี่โบยะ อาหลิว
ครับคุณหนู
มานี่
อะไรนะคะพี่บิลลี่
ตอนนี้มีภารกิจหลัก มีเจ้าชายบอกว่ามีคนจะมาลอบทำร้ายพวกเรา ที่บ้าน
พวกเรา
ใช่ก็คือตอนนี้บ้านเราเป็นอันตรายผมอยากให้ทุกคนถอนกำลังแล้วไปดูที่บ้านไว้เดี๋ยวตรงนี้ผมจะดูเองผมจะหาชุดเสริมมา
คุณหนูเอาอยู่นะครับ
เอาอยู่ไม่เป็นไรมีตำรวจอยู่
มึงไหวเหรอ
หรือไหวแน่นะ
ใช่แต่เนี้ยบ้านเป็นอะไรเพราะเมื่อกี้เราไปเก็บคนไอ้สองคนนั้นอ่ะเขาบอกมาแบบนี้
แล้วมึงจะให้กูไปกับโบยะไหม
เอ่อ มึง
อัวว่านะ
ยัง อ่า
อัวกับพี่โบยะไปอยู่ที่บ้านก่อน เฮดิสอยู่กันหรือไหม
ได้งั้นมึงดูรอบๆแล้วกันแต่ทีนี้ไปกูอาจจะไปคุยธุระแป๊บหนึ่งดังนั้นฝากที่เหลือกับมึงด้วย
เออ
ไปฮะหลิว
ไป
มีอะไรมึงโทรมา
เออ โอเคผมขอดูบรรยากาศรอบๆว่าผมจะซุ่มที่ไหนได้
เฮดิสเบอร์เดิมใช่ไหม
หลังนี้คุณทนดูว่า ทุกคนว่าหลังนี้มัน มันเตี้ยไปปะ น่าจะเตี้ยไป ไม่ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอดู ที่ที่สามารถขึ้นไป อยู่ด้านบนนั้นได้
โอ้ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก
โอเค ขึ้นได้ไหมฮึบโอเคสวย โอเคสวยแป๊บนึงนะ ผมเบิกปืนเพราะว่า ปืนเมื่อกี้มันกดไม่ได้นะครับ แล้วผมกำลังดูอยู่ว่าถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็น shotgun เนี่ย มันจะชอบขึ้นเป็นแบบ มันจะหายแต่มันเป็นปืนที่เราซื้อไปแล้วนะครับ โอเคได้อยู่ แป๊บนึงนะ ทุกคนผมขอสำรวจรอบๆก่อน โอเคแป๊บนึงนะ